กันทกเข้าทกออกไปอย่างนี้
มึงเติกกระเป๋านี่กะ
แล้วฟังอย่างแต่ว่าปี้
ไปไปไปมึงขับรถมันต้องถามมันต้องปากย่อย ไปเลย
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกตังค์ไปไล่เพื่อนนะ
ฮะ
ไปไล่เพื่อน
โอ้ไปคนเดียวต้องมาเอาเป็นเรื่องเป็นราวนะขึ้นลงขึ้นศาลปี้ไปไล่เขาจะหยังมีปัญหากับเปิ้ลกับฝูงเอาเปิ้ลไปตัวอยากเปิ้ลบ่อยากมีปัญหาตัวเราปี้ตัวนี้หาเรื่องหาราวแต่นะปากก็บ่ม่วนอยู่กับเปิ้ลกับอีเดนกับจมดาวโอเดตดาอีเดนแบบนี้มีปัญหากับเปิ้ลแหมไปไล่เขาแหมโอ้ยบอกไว้บ่ไปตัวนะปี้ไปคนเดียวมาครับรถเลยปี้ลงบ้าน
มึงขับรถมึงฟังกูก่อนกูจะไปไล่เพื่อน
การไล่เขานะกับพี่ปัญหาปี้มาเอาแล้วเอาน้องไปเป็นเรื่องเป็นราวกัน
กูจะเอามึงไปเป็นเรื่องเป็นราวนี่อย่างเป็นเรื่องอะไรอย่าง
ไปตี ถ้าขึ้นโรงพักเราขึ้นตำรวจได้ไดปี้
ก็แค่ไปไล่เขาบ่ได้อะ
เอาไปไล่บ่ได้เรากลัวแต่เนี้ยถ้าปตีมันจะได้อ๋อ
เอายิ
เปิ้นเอาปืนยิงเด้อพระเปิ้นเอาปืนยิงเอามีดเอามุยมาเอ้ยเปิ้น
บัญยิง บัญยิงบัญอย่างสักอย่าง
มีเปิ้นมีฝูงเปิ้นมีคนอ่ะ ลูกน้องอ่ะ
คนมีฮันรอฮันเต็มละ
ผัวเมียเปิ้นเหรออ๋อเจ้าบ้านพ่อแม่เปิ้นเหรอเปิ้นมาทำหัวจะหือน้องบ่อยากเป็นข้าวขึ้นหน้าหนึ่งมาเอาปี้มีเรื่องมีราวเอาน้องไปโดยตลอดเลยปี้อย่างเงี้ยนี่
หายใจหรือยัง
ก็หายใจแล้วปี้
ประเด็น หายใจเข้าลึก
หนูบ่อยากมีเรื่องมีราวหนูบอกตรงๆเลย
ๆหายใจเข้าลึกๆอย่างใดมึงก็ต้องไป
หนูอยากอยู่ของหนูบ่ได้เนี่ย บ่อยาก บ่ไป
เพราะเขาบอกว่าเอาโอเดตมาตวย
ฮ่า
มึงต้องไปมึงหายใจเข้าลึกๆมึงตั้งสติ
มาเอาปี้ มาเอาบ่ไปไล่ไปสักคนนะ บ่ไปไล่ไปสักคนนะ ก็ตึงมันนี่เขาไล่รัฐบาลเนี่ยมาออกฮั่น
มึงตั้งสติ
ตั้งสติแล้วเนี่ยเปิ้นกัว
แล้วมึงฟังปี้
บ่อยากมีเรื่องมีราวปี้
มึงฟังปี้
บ่อยากมีปัญหา
มึงฟังปี้ก่อนว่า
บ่อยากเอาตุกมาเตือนตัวเอง
ต้นสายปลายเหตุเป็นอะหยังเขาถึงไปไล่เขามึงฟังปี้ ปี้เขาบ่ได้ผิดกันบ่ได้ทะเลาะกันเปิ้นเจิญ
นะแล้วไปไล่ไปยังอย่างอ่ะแล้วไปไล่ไปยังอย่างอ่ะ
เปิ้นเจิญ
เจิญให้ไปไล่เนี่ยคนง่าที่ไหนเจิญไปไล่ดิ
ก็เจิญไปไล่เขา เขาทำไร่อ๋อไร่อ๋อถ้าไล่ก็จะเมืองแล้วไปก็ว่ามึงไปไล่เขาทำให้แปลงให้อ๋อกับเมืองถ้าเป็นกำไทยก็แปลงไร่ทำไร่อ๋อ
พี่สาวอู้บ่เคลียร์เหรอ
กับมึงนะกับกูไปตันได้เคลียร์อย่างสักเตื้อ
นึกว่าพี่จะไปตีกันยะ
เปิ้ลบอกว่าเจอน้องโอเดตมาตัววันนี้เปิ้ลจะเปิดไร่เปิ้ลเปิดไร่เนี่ยเปิ้ลจะมีกาแฟมีอาหารและก็ในไร่เปิ้ลนะจะมีทางน้ำผ่านเปิ้ลปลูกดอกเปิ้ลแปลงกระท่อมเปิ้ลมีร้านกาแฟที่พักรับรองเปิ้ลก็เลยบอกเอาน้องโอเดตมาตวยถ้าเด่นนภาว่างเอามาตวยเชิญที่ไร่นะอย่า
อ๋อหนูนึกว่าพี่ไปมอบไปเมิบ
ก็จะไปไล่อ่ะ
นึกว่าไปมอบหนูกลัว
ไปมอบเมิบหยัง
ไปไล่ไง
กับเปิ้ลบอกไปไล่เพื่อนไล่เพื่อน
ก็นึกว่าไปห้ามเปื้อนพี่อะ
เนื้อกูโอเค เพื่อนเชิญไปไล่เพื่อนแล้วก็มึงก็จะว่ากูตอแหลวันนี้สลิดอู้ไทยอีหมอ
พี่ต้องลั่นลิ้นตัวกะ พี่ต้องลั่นลิ้นตัวกะล้อเรือเหรอ
จะไปไล่เพื่อนอย่า
พี่สาวอุ้มเคลียร์เหรอ
ก็กำเมืองไปไล่เพื่อนไปไล่เพื่อนไปให้เพื่อนเนาะ
ไปไป อัน เจ้า
ก็แปลงให้แปลงสวน
ไปไปกินกาแฟ
ไป รำคาญ
กินกาแฟ
ก็ถึงว่าเจิญไปเจิญไป
นึกว่าจะไปไล่ไปหำเขาอี
ง่ายไปเลย